ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชม ทุกๆท่านนะครับ ก็ โดยเฉพาะท่านใดที่มีอาชีพในการเลี้ยงหมูนะครับสำหรับวันนี้ อี พี นี้เราก็จะมาพูดมาคุยกัน ถึงสถานการณ์ ในด้านราคาหมู หลังจากที่ ประกาศราคายืนกันมานาน คราวนี้ก็มีการลดลง นะครับ เราจะพูดถึงว่า พอประกาศลดลงเนี่ยมันจะมีผลกระทบอย่างไร กับผู้เลี้ยงนะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับที่เข้ามารับฟังรับชม ครับ การที่ราคาหมูยืน มาก็หลายพระนะครับพระนี้เป็นของเดือน มิถุนา ก็ประกาศลงมา แต่ นะครับ รายย่อยนะไม่ต้องพูดถึงนะครับ พระก่อนก่อนที่จะมาวันพระด้วยซ้ำ คนซื้อก็ขอลงแล้วครับขอลงบาท บาทหนึ่งแต่พระนี้ ในช่วงนี้ก็ ยังบอกว่ายังราคาเดิมนะครับในการซื้อ หมายถึงราคาซื้อจริงนะครับ แต่ก็ ต่ำกว่าเจ็ดสิบแล้วครับ นะครับต่ำกว่าเจ็ดสิบแล้ว มันก็เป็น เรื่องที่ เราต้องยอมรับมันให้ได้นะครับ เรื่องราคาหมู ในมุมมองของผมนะครับข่าวคราวเรื่องราคาหมูว่ามันตกต่ำเพราะอะไร ช่วงไวๆนี้ก็ได้ข่าวว่า จับได้อีกแล้วครับ กี่ตู้ ยี่สิบเอ็ดหรือสิบเจ็ดนะประมาณนั้น ที่แหลมฉบัง ก็ อาจจะทำให้มีผลกระทบในด้านราคาหมู ภายในประเทศเรานะครับเป็นหมูเถื่อนจับได้อีกแล้วมันก็คงยังจะไม่หมดง่ายหรอกครับมันก็คงมีมาเรื่อยๆขึ้นอยู่กับว่าคนเลี้ยงเราจะ สู้ต่อไปกันยังไงโดยเฉพาะ รายเล็กรายย่อยอย่าง ผมอย่างคุณอย่างนี้นะครับ ต้นทุนค่าอาหารก็ลดลงมานิดเดียวนะครับ ลดลงมาได้เดือนกว่าๆก็ ถือว่า ลดต้นทุนไปได้นิดนึงแต่ก็ไม่คุ้มนะครับ ในสภาพราคาหมูที่ไม่ถึงเจ็ดสิบ ต้นทุน มันก็เพิ่มขึ้น นะครับ โดยเฉพาะหน้านี้เป็นช่วงหน้าฝนเนี่ย การดูแลรักษาการบริหารจัดการก็จะยากหน่อยโดยเฉพาะ เลี้ยงแบบบ้านๆนะครับ เราไม่ได้เลี้ยงแบบ อี แวบ อย่างหมูรุ่นนี้ก็อีกเดือนกว่าๆนะครับ กว่าจะได้จับ ตอนนี้ก็หมดงบประมาณไปประมาณ สามพัน สามพันห้าร้อย นะครับ ค่าอาหาร ก็เหลืออีกเป็นเดือนนะครับ นี่หมายถึงว่าผมใช้อาหารแบบลดต้นทุนเลยนะครับ ถ้าเป็นอาหารล้วนๆเม็ดล้วนๆนี่ก็คงจะ ไม่อยู่นะครับ สามพัน นะครับ ก็มีการเสริมหญ้าบ้างอะไรบ้างนะครับ ตามประสา แต่ก็ต้องคำนึงถึงความ สะอาด นะครับ คำนึงถึง เรื่องต่างๆด้วย ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ที่ เลี้ยงหมูอยู่ ในทัศนคติในมุมมองส่วนตัวของผมนะครับ ว่าอนาคตมันจะเป็นอย่างไร ผมว่าก็คงจะลดน้อยถอยลงนะครับสำหรับผู้เลี้ยง ตามที่ทราบทราบข่าวมาว่าก็ หลายหมื่นนะครับ หลายเปอร์เซ็นต์ที่เลิกเลี้ยงไป ที่มีสถิติก็ประมาณ ห้าหมื่น รายนะครับ รายย่อยนะครับ อันนั้นก็คือ ในด้านการข่าว วงการข่าวนะครับ แต่ในวงการซื้อขายผมก็ได้สอบถามเพื่อนแล้ว คนที่ซื้อหมูรับซื้อหมู ก็บอกว่ามีแนวโน้มที่จะลดลงอีกแล้วล่ะครับ มีแนวโน้มที่จะลดลง ก็พูดเล่นๆไปว่า เอ๊ะ แล้วจะขึ้นให้เราได้ไหมเนี่ย ก็ได้รับคำตอบมาก็แค่เป็นรอยยิ้มๆ ก็บอกว่า เออ เดี๋ยวค่อยคุยกัน อันนั้นก็คือคนซื้อนะครับ เขาก็คงจะ อิงตามราคาที่ประกาศ แต่ราคาที่ประกาศจริงๆแล้วถ้าประกาศขึ้นเนี่ย คนซื้อจะไม่ค่อยได้ยินนะฮะ ส่วนมากจะฟังหูไว้หู แต่ถ้าราคาประกาศลด มีแนวโน้มว่าจะลดเนี่ย คนซื้อเขาหูดีกว่าเราสำหรับคนเลี้ยงนะฮะ ก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เรามีทุนเราก็เลี้ยงไป แต่อนาคตก็คงยังไม่สดใสง่ายๆหรอกครับ เพราะว่าเราก็มีการคาดการณ์กันตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ตั้งแต่ต้นปี ทาง สมาคมก็อยากจะตรึงราคาหรือขยับราคาขึ้นไปให้ถึง แปดสิบ บาท แต่ก็รอแล้วรอเล่านะครับ ขึ้นมาพระสองพระสามพระสี่พระติดต่อกันแล้วก็มายืนนะครับ นี่ก็มาแนะนำ มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับวงการในการเลี้ยงหมูนะครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ๆนะครับ ก่อนที่จะเลี้ยงก็ต้องพิจารณาให้ดีก่อนนะครับ ว่าทุนมีพอไหม คุ้มไหมกับการลงทุน ถ้าจะให้พูดกันตรงๆนะครับ ใครที่เลี้ยงมาได้อยู่ได้ถึงแปดปีเก้าปีหรือสิบปีนี่เนี่ยผมว่าก็พอที่จะไปได้นะครับเพราะว่ามีประสบการณ์ในการ เลี้ยงและก็ในการดูแลในการบริหารจัดการ อีกทั้งก็ รู้จัก คนเยอะ ราคาก็พอตกลงกันได้ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับก็คือการซื้อขายจริงๆแล้วจะไปอิงราคาประกาศก็คงจะเป็นไปได้ยากนะครับก็ต้อง ขึ้นอยู่กับ อำนาจในการต่อรองนะครับ แล้วก็ความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะครับ ผมจึงค่อยอยากจะบอกว่า ใครก็ตามนะครับช่วงนี้ ถ้าไม่คิดอะไรมากก็เลี้ยงได้นะครับสำหรับเลี้ยงหมู อาจจะเป็นอาชีพเสริมแล้วก็หารายได้อย่างอื่นด้วยจะมาเลี้ยงหมูอย่างเดียวนี่คงไปยากนะครับ ก็ฝากฝากกันไว้แต่ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับที่เลี้ยงหมูอยู่ แม้แต่ตัวเองก็ยังเป็นกำลังใจให้ตัวเองนะครับท้อได้นะครับ แต่ถ้าถอย โอกาสที่จะขาดทุนก็มีเยอะมันก็เป็นการลงทุนนะครับการเลี้ยงหมูเป็นการลงทุนชนิดหนึ่งมันก็ย่อมมีความเสี่ยงเป็นธรรมดา แล้วก็อย่าเลี้ยงตามกระแสนะครับถ้าเลี้ยงตามกระแสเนี่ย โอกาสที่จะ ได้กำไร มีน้อย โอกาสที่จะขาดทุน เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับคลิปนี้ก็รบกวน ท่านผู้ฟังมาก็เป็นเวลาพอสมควรก็ขอจบแต่เพียงคลิปนี้นะครับแค่นี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ สำหรับผู้มาฟังใหม่ๆก็ กดติดตาม เพื่อติดตามข่าวสารสวัสดีครับผมสวัสดีครับ